และนี่คือรายการใหม่ชื่อว่า
เอมิกาพาดื่
เย้
ม
เย้
เกาหลีก็คือพวกผู้ชายอ่ะมันจะแบบว่ามาหื่นกามใส่เราแต่แล้วผู้ชายก็จะมาจีบอีนี่ก็แบบไม่ชอบอีนี่จ้าทำไมรู้ป่ะไปหยิบขวดโค้กเว้ยใส่เข้าไปแล้วก็บอก lady boy lady boy
Lady boy แล้วเกาหลีแม่งกลัว lady boy แล้วจากร้านไปโรงแรมแม่ง20
อีนี่
เมตร เดิน2 ชั่วโมง พอแม่งข้ามถนนไปข้ามถนนมาข้ามถนนมา
ทำไมอ่ะ อ๋อโชว์ไงโชว์
แล้วพอไปถึงโรงแรม กูก็ต้องเดินไปส่งมันที่ห้อง กูก็เอ๊ะเพื่อนกูถึงห้องสบายดีไหมเกือบแล้วไอ้เหี้ยไปนิ้วถึงห้องแล้วเพราะนอนท่านี้
แล้วกูอยู่ไหนอะ hallway hallway
ไปไม่ถึงห้องนอน hallway ทั้งคู่ กูเห็นกูก็นึกว่า <laughs> แล้วกูก็เดินกลับห้องเลย
จงบอกชื่อคนที่ทำให้คุณรู้สึกหึงแฟนของตัวเองมาหนึ่งชื่อ
ยิ้มทำไม
ก็เพราะมันไม่มีอะไรอ่ะ
ก็บอกแล้วว่า เคยเสียเงินกับเรื่องอะไรเยอะที่สุดแล้วไม่กล้าบอกใคร
เป็นความผิดพลาดที่สุดในชีวิตที่เคยเกิดขึ้นเลยกูเดินมาถึงจุดนี้ได้ไงวะซึ่งผมอ่ะเป็นคนที่ไม่เติมเกมเชื่อไหม
พี่ซี
ดื่ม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 กาพาดื่ม